จอดรถไว้ตรงนี้นะฝากพี่ฮักพี่ฮักปากแดงเล็บเจลตอนนี้นะครับเรามาอยู่กันที่สวนน้ำหว้ากอใช่ไหม ไม่ใช่สวนน้ำบ้าอะไรล่ะพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำหว้ากอนะครับ
พิพิธภัณฑ์ สวนน้ำ
แดดร้อนสุดๆในชีวิตจะตายจะบ้าตาย โอ้เดินเข้าทางนี้แล้วกัน แชะแชะ แชะเอ้ยได้เลยเนี่ยเอาไปแคปเอานะพี่นะ
บ้าอุบาท มืดมาก
และความกิ๊บเก๋คือมีพนักงานต้อนรับเป็นบับเบิลบีกับออปติมัสพราม
เขากันไปคุยกับเขากัน
อะไรอ่ะ พัดลม มีพัดลม มีพัดลม มีพัดลมให้เราด้วย
ร้อนๆอย่างนี้พัดลมช่วยได้ เฮ้ย
ที่มีด้วย คือเห็นเนี้ยน้องเป็น angel นะเว้ยเพราะนี่คือ
ปิด
ปีก น้องมีปีกอยู่ด้านหลัง
โอ้โห
ไปเถอะเรา Dead on the world มากไปละ
Little Mermaid จัด
พร้อมแล้วเข้าไปดูข้างในกัน อันนี้ตั๋วผู้ใหญ่คนละ50นะครับ
เรียบร้อยไปกันเลย ว้าวพลังจิต
เนาะ
ได้กินนะกินขี้ดิน
มันเป็นกลิ่นเค็มๆเว้ยเหมือนป่าชายเลนอะไรแบบนั้นอะ
อืม
อ๋อเป็นทางตันไม่ต้อง
<laughs> เน็ตก็ โอ้มืดมากครับบรรยากาศน่ากลัวมาก
นี่ปลาอะไรอ่ะ
ปลากลับหัว
เฮ้ยนี่ปลาอะไรอ่ะ
ปลากลับหัวปลา
ใช่เหรอ เก๋อะครับมีแบบ เป็นจอบอกด้วยว่าปลาไหนคืออะไร
เฮ้ยสวัสดีครับคุณปากกาดำเอ้ย
ตาน้องมันบุบเข้าไปด้วยบอ อ้าวไม่บุ่มแล้ว อ้าวไม่บุ่มเลยทีนี้ อ้าวน้องไม่บุ่มแล้ว
อ้าว
น้อง เวลาอยู่หน้ากล้องมันก็ต้องทำตัวให้ดีๆหน่อย
อ๋อเขินไง
โอ้ คือมันเหมือนอยู่ใกล้มากๆเว้ยทุกคนทั้งที่จริงๆแล้วอะ เนี่ยมันอยู่ระยะเนี้ย แต่ว่าเวลามาดูจริงๆอะมันเหมือนทุกอย่างมันใหญ่ขึ้นซูมเข้ามานะ ปลาสลัด
ต้มเลย
ปลาตัวใหญ่เบ้อเริ่มมากเลย เหมือนปลานิลสีขาว ทอดกิน
เฮ้ย <laughs> ทำอะไรอ่ะ
มันเหมือนมันอยู่ใกล้อ่ะ
อ๋อ นึกว่าจะจบกินซะแล้ว โอ้มืดมากตอนนี้มองไม่เห็นเลย
ไม่มีปลา
อ๋อ
มี มีปลาวะโอ้ยโอ้ยน้องอยู่นี่เห็นน้องไหม น้องแอบอยู่ น้องแอบอยู่ เฮ้ยน้องมีขาน้องอ๋อสลาแมนเดอร์แอคโกซเป็นสลาแมนเดอร์ตัว
เฮ้ยตัวอะไรอ่ะ
ไม่ฟุ้งฟิ้งเหมือนในคลิปอะ เป็นสลาแมนเดอร์แบบตัวดำหน่อย คือในนี้แบบ มันก็เริ่มผุพังไปบ้างแล้วเนาะเพราะว่ามันหลายปีแล้วทุกคน
ใช่นี่จังใจจำความได้นี้ตั้งแต่เด็กๆเลยนะ
ใช่มาตั้งแต่เด็ก
เออ โอ้ป่าชายเลน
ป่ากลาง
อ้าวโกงกลาง
อันเดียวกัน
เออ
นี่ใช่ปลาที่เขาทอดกินปะ
ฮะ
ใช่ปะเหมือนนะแต่นกปลอมนะ
สวัสดีคุณเนาะ
นี่จริงๆมันเป็นศูนย์เรียนรู้ที่ดีมากนะทุกคน
มุมระบบนิเวศ นี่ก็ขยันกดเหลือเกิน
เนี่ยมันเป็น ศูนย์เรียนรู้แบบว่าเด็ก เด็กๆน่าจะแบบว่าอยากควรเข้ามาพูดงี้ดีกว่า
อืม
ยุคนี้อาจจะสนใจ security toilet มากกว่านะแต่ว่าอะไรแบบนี้แบบอยู่ในโลกความเป็นจริงอ่ะ น่ารักน่ามาศึกษา ไหนวะอยู่ไหนอ่ะ
อ้าว
นี่ปลาปักเป้า
ตัวนี้เหรอปลาเป้านี่
ใช่ใช่ปลากระเป้าจุดขาว
อืมขอความรู้เลยครับ
อันนี้ปลาทูปะ ใช่ปะปลาทูปะปลาทูแม่กลองปะเนี่ย
ฮะ
เหมือนเลยนะ ปลาทูแม่กลองปะเนี่ย
นี่ใช่ไหมโลโก้ร้านเขาอะ
เห็นว่าเนี่ยจิ๋วเหรอ ปลาตีนปะ อ๋อไม่ใช่ไอ้นี่ปลาบู่ทราย
ตาโตๆมองแมวโอ้ยมองด้วยมันมองกล้องด้วย
เออ ตามันคล้าย หวัดดี
เอ้ย
มาด่าฉันทำไม
<laughs> ปากสั่นด้วย
ฉันต้องการความเป็นไพรเวท นี่ฉันกำลังด่าพึมพำนะเนี่ยไม่ใช่อะไร นี่ยังมันถ่ายเดี๋ยวกูต่อยแม่งเลยอย่ามายุ่งอย่ามายุ่งกูงอนละ
อ๋อเออ
งอนเรื่องใจอะยังไม่ไปแก ไปไปไหนก็ไป ทำมา ไอ้นี่ปะการังของจริงมันขยับได้ด้วย มันขยับด้วย น่าเกลียดมากเลยอ่ะขนลุกมากเลยอ่ะ
นี่คือปะการังของจริงนะครับทุกคน ดูมีแสงต้องถ่ายต้องเลี้ยงด้วยแสงนะหรือเปล่า
กระดึบกระดึบนิดหนึ่งยิ้วขนลุกอ่ะ โอ้ยแล้วดูดิมีจิ๋มมันด้วยอ่ะจิ๋มมันปะ
ไหนวะอ๋อ
ยิ้ว
เรียบร้อยครับหลับไปหนึ่ง
บางทีเขาก็ใส่การ์ตูนเชลดอนนะจะบอกให้อยู่ตรงเนี้ย
ใช่หรอ ดูชิลดีเนอะ เปิดโลกใต้ทะเล Underwater World
มีปลาตรงนี้มีปลาตัวใหญ่
Oh my god
จริงๆเมื่อก่อนมันสวยกว่านี้นะ
เมื่อก่อนมีปลาฉลามเต็มเลย
ใช่
อืม
ตอนนี้เข้าใจคนเข้ามันน้อยแล้วเงินดูแลมันก็น้อยลง
อืม เมื่อก่อนตอนเด็กๆนะมาทีไรนี่คือเจอฉลามเจออะไรเต็มเลย
เนี่ยตรงนี้ก็จะแบบว่ามีแสงไฟสีน้ำเงินระยิบระยับ
มืดๆแต่ในกล้องตอนนี้คือหน้าเนี่ยคือหายไปจากกล้องแล้วมืดมาก
เออมืดใช่ไหม
เฮ้ยสวยจัดเออเยส โคตรเท่
ปลาอะไรไม่รู้นะแต่ว่าปกติเราจะเรียกว่าปลากระโฮ กูเรียกเพื่อนมาแล้วกูเรียกเพื่อนมานะ อ่ะแกเรียกฉันมาทำไม
มาดูไอ้พวกนี้ดิ มันทำอะไรไม่รู้เลยมันมาถ่ายทำไม
เฮ้ยช่างมันยังไม่ชินอีกเหรอก็พวกเรามันเซเลบ
เฉยเลยบายพวกแก เอ้ย
ถูกภาพผิดตอนนี้ข้างบอกแล้ว
เฮ้ย
เนี่ยฉันอยากจะเข้ากล้องจะตายค่อยๆกระจึบกระดึบมา
ฉันไม่อยากเนอะฉันไม่ค่อยอยากเลย
ไม่อยากแกออกไปทีแกจะมาอยู่ในกล้องทำไมยางเฟรมฉัน
อ้าวก็ฉันมันสวยเลิศเชิดอะอยู่เฉยก็ถ่าย
แกออกไปไม่ได้อยู่ในกล้องอ่ะ
เออ
เหนื่อยละไป
<laughs> รออยู่เนี่ย ฉลาม
จริงด้วย
ฉลาม
อันนี้เหลือตัวแค่นี้ละ
ที่เมื่อก่อนนี่คือเยอะจริงตัวพวกเนี้ยเต็มเลย
เมื่อก่อนอะตัวใหญ่มากขนาดเนี่ย
เออบานเลย
Aquarium อยู่เท่าเนี้ยปลาฉลามเท่านี้
เออใหญ่มาก
ใหญ่กว่า Aquarium 3 เท่า
ใหญ่กว่าคนให้อาหารอีกอะ
พูดเล่นพูดมั่วคือจริงๆจำไม่ได้จริงๆคือจำไม่ได้ จุดเป็นเขาเรียกว่าอะไรแฟลชไฟเป็นแบบสะท้อนแสงอะทุกคน
เจ็บปฏิปตีอะ
มันจะเป็นแบบสะท้อนแสงซึ่งกูถ่ายรูปไม่สวย
เห็นอะไร
นายก็เห็นนิดนิดนึงหนึ่งก็ อ๋อ อันนี้ไม่ได้สะท้อนแสงอันนี้เขาเปิดไฟ เป็นจิ้งจกเหรอ
ให้ดูอะไรแล้ว
เนี่ยดูนี่
ปลาโดมิโน ว่าไงพวก
ฮัลโหล นีโพนีโม่นั่นพ่อนายนะ แห้งแล้ว
ปกติตรงนี้จะมีพวก ปลาแบบเนี้ยอยู่อ่ะ
ไม่แน่ใจ แห้งแล้ว
อ๋อเป็นคนฝูง
อ๋อ
เฮ้ย อังเกอร์ของจริงกัน อ้าวไหนปลาไม่เข้าตัว
ก็เนี่ย
อ๋อ นี่คือนี่ครับมีข้อมูลบอกด้วย ปลาน้ำลึกนะตัวเนี้ยน่ากลัวแฮ
น้ำข้นๆอยู่แล้ว
ปลาอะไรพวกเนี้ย
เนี่ยใช่ แต่มันเขินกล้องมันหนีแล้วมันเขินกล้องไปหน่อย เฮ้ยปลาทูตัวใหญ่
สวยงามอะไรเช่นนี้ ปลากระเบน กระเบนโหมองไม่เห็นเลย นี่ไงปลากระเบน สวยจังมุมนี้ เออเนี่ยสวยอยู่ การังต่างๆนี่ก็ออกมาสู่ของข้างนอกกันนะครับผม
อันนี้เป็นของจริงปะ มันคือของจริงนี่ทุกคน นี่
ของจริงเราแตะได้ไหมเนี่ย
แต่ไม่รู้เขาไม่ได้เขียนป้ายว่าห้ามแตะ
ของจริงยังกับโมเดล เต่าทะลึ่งเอ้ยเต่าทะเล
นี่ก็เหมือนของจริงเลย เหมือนของจริง น่าจะของจริงเพราะน้องแห้ง
เนี่ยลูกตาเขาถอดออกไปแล้วเอาอะไรมาแทนวะ
สวยมากเนาะ สวยๆงามๆนี่อันนี้ปะการังเหมือนกัน อันเล็กๆโบกไปโบกมา มันเหมือนสิ่งมีชีวิตต่างดาวที่แบบเขาอยู่เยอะ
อันนี้เป็นต่างดาวอะไรนะ มาทำแบบสอบถามกันนะครับคุณแนทโตะกระโดดเตะ
ที่ไม่ได้ อันนี้เป็นปลาดาวจริงๆทุกคน
แมงดาก็มีนะ
อันนี้หลบอยู่ในทราย
เนียนมาก
มันมีหอยด้วย
มาพบกับเต่าทะลึ่งเอ้ยเต่าทะเล
ตัวเท่าควายอ่ะ
สวัสดีฮะ
เท่าควายอ่ะตัวใหญ่มาก
เน็ตก็พูดแรงไปมั้ง
รู้สึกเหมือนตัวเองเป็นนางเงือกเลยเคยมันจะมีบาร์บี้ที่ว่าเป็นนางเงือกแล้วขี่เต่าใช่บาร์บี้หรือเรื่องอะไรวะ Little Mermaid เนี่ยแอเรียลไง ขี่เต่าอ่ะขี่เต่าตอกแตกอ่ะ เออ
เรียบร้อยนะครับผมตอนนี้ เนี่ยพวกของชำร่วยของที่ระลึกต่างๆ เสื้อผ้าหว้ากอ Aquarium มองอะไรอยู่ครับแนทโตะ มองไม่เห็นมองตรง ท่าดูท่า นี่ไงเต่าทะเลตัวจริง สวัสดีครับน้องแนทน้องแนทไปทำอะไรตรงนั้นหรอ
ทุกคนพิพิธภัณฑ์หว้ากอก็มีประมาณนี้นะฮะทุกคนตอนแรกเรากล่าวว่า เอ้ยจะเอาไปลงคลิปของวันแต่ว่าคลิปมันยาวอ่ะเราว่าแยกเป็นอีกคลิปหนึ่งดีกว่ามันได้คอนเทนต์เลยอุ้ย ลิขสิทธิ์ลิขสิทธิ์ลิขสิทธิ์ประมาณนี้ทุกคนใครชอบกดไลค์กดแชร์กด subscribe ใครไม่ชอบคอมเมนต์ด่านะบ๊ายบาย